สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 478 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะอย่างที่พี่ๆเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่ๆนะ องค์นี้ลงรักปิดทองมาอย่างเดิมๆเลยพี่โอลงรักปิดทองมาอย่างเดิมๆเลยนะครับ พระแทบไม่ผ่านการใช้เลยนะพี่นะถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจ พระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลย ที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line นะครับส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับ มาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะ เนี่ยครับองค์นี้นะครับพี่ๆนะเป็นพระเดิมๆนะครับ เดิมๆจริงๆนะพี่ๆเดิมๆจริงๆนะครับ ผมขออนุญาตใส่แว่นก่อนแป๊บหนึ่งพี่ องค์นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นพระที่เดิมๆจริงๆนะครับพี่ๆนะ ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับพี่ๆดูสังเกตดูใบหน้าเห็นไหม สัดส่วนของใบหน้าเนี่ยไม่เคยแบบ สึกหรอเลยนะพี่นะไม่เคยสึกหรอเลยนะครับพี่เห็นไหม แล้วดูทองนี่พี่เห็นไหมทองเก่าๆเห็นไหม ข้างในเนี่ยข้างในดำๆเนี่ยคือลักนะพี่นะลักน้ำเกี้ยงนะพี่นะ ลักน้ำเกี้ยงนะครับนี่หรือลักยางไม้นะครับนี่เห็นไหมเขาลงไว้แล้วเขาก็ปิดทองนะครับเขาลงลักก่อนแล้วเขาก็ปิดทองทับเห็นไหมพี่ดูทองเก่าๆดิพี่เห็นไหม ดูพิมพ์ทรงนะครับเห็นไหมพิมพ์ทรงเส้นซุ้มนะครับใหญ่ เส้นซุ้มใหญ่ตกขอบฝั่งนี้เห็นไหมเขาเรียกซุ้มตกขอบพี่เนี่ยเส้นซุ้มเห็นไหมโย โยโยโยมาฝั่งนี้นะแล้วต้องบอกเลยว่าองค์เนี้ยพี่เหมือนองค์ เหมือนองค์ดารานะครับเหมือนองค์ดาราเหมือนองค์ในหนังสือเลยนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับพี่ๆนะเป็นพิมพ์คล้ายๆขององค์ ของเสียดมนะครับ เป็นพิมพ์ขออนุญาตนะครับ เป็นพิมพ์ที่คล้ายๆกันนะพี่ๆนะเห็นไหม เห็นไหมดูพี่ๆดูเส้นซุ้ม เห็นไหมพี่ๆดูเส้นซุ้มเห็นไหมเส้นซุ้มเขาเนี่ยลักษณะมุมเนี้ยแล้วก็ โยต่ำลงมาเห็นไหมพี่เห็นไหมฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำเห็นไหมเห็นไหมฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำนะครับ แล้วองค์นี้มีเส้นใต้ฐานด้วยนะพี่นะมีเส้นใต้ฐานด้วยนะครับที่สำคัญพี่องค์นี้องค์นี้นะกับองค์นี้เห็นไหมเขาจะมีเส้นเนี่ยเขาจะมีเส้นสังคติลงมาเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีเส้นสังคติลงมานะครับองค์นี้ก็มีนะพี่นะ องค์นี้ก็มีนะครับนี่เห็นไหม นี่เป็นลักษณะเส้นสังคติเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นลักษณะเส้นสังคติเลยแล้วเส้นแซมนะครับเส้นใต้ฐานนะองค์นี้นะเห็นไหมนี่ ขนาดลักนะครับขนาดมีลักนะขนาดมีลักมีทองคลุมนะพี่นะเห็นไหม เส้นวนใต้ฐานเห็นไหมโค้งลงมา องค์นี้นะครับพี่ๆนะ ผมเอา 8,500 บาทครับ 8,500 บาทนะองค์นี้นะไม่ผ่านการใช้เลยจริงๆองค์นี้ไม่ผ่านการใช้เลยจริงๆนะครับพี่ๆนะ องค์เหมือนองค์ดาราเลยนะพี่นะเป็นพิมพ์นะครับไม่ใช่องค์พิมพ์นะครับพิมพ์ทรงเดียวกันเลยพี่ๆจ๋าเห็นไหมพิมพ์ทรงเดียวกันเลยผิดตรงที่ข้างบนนะครับข้างบนเขาตัดชิดกับตัด ไม่ชิดนะองค์นี้นะครับนี่องค์นี้ตัดห่างซุ้มนะครับองค์นี้จะตัดใกล้ซุ้มเห็นไหม องค์นี้ เขามีเส้นบังคับพิมพ์นะเห็นไหมเขาเห็นเส้นบังคับพิมพ์องค์นี้ไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์พี่เห็นไหม มันต่างกันแค่นี้นะพี่นะต่างกันแค่นี้ องค์นี้ผมเอา 8,500 บาทครับพี่ 8,500 บาท มาดูกันนะครับมาดูนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวผมปรับไฟแป๊บนึง เห็นไหมครับเส้นซุ้ม อย่างที่ผมบอกนะครับองค์ที่ผมให้ดูพี่ฝั่งนี้เขาสูงเห็นไหมฝั่งนี้เขาจะต่ำเขาจะโยนะครับเขาโยยกสูงแล้วก็โยต่ำลงมาเส้นบังคับพิมพ์พี่จ๋าเห็นไหม นี่ตกกึ่งกลางแขนพอดีเลยนะครับตกกึ่งกลางแขนนะครับนี่ขึ้นมานี่เลยครับเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหม เห็นไหมเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหม นี่ โอ้องค์นี้สวยจริงนะครับชัดเจนมากพี่เส้นบังคับพิมพ์นะครับเห็นไหมครับพี่ๆจ๋าองค์นี้ผมเอา 8,500 บาทครับ 8,500 บาทนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวเรามาดูรักเก่านะครับรักเก่าๆทองเก่าๆนะพี่ๆนะเห็นไหม เนี่ยครับทองนะครับทองเก่าๆนะครับดูเนื้อนะครับเห็นไหม ดูเนื้อหาเขาดิครับ เห็นไหมพี่ๆเห็นไหมเนื้อหานะครับ อันนี้แค่โดนสัมผัสเฉยๆนะพี่นะไม่ได้ใช้นะเนี่ยพระองค์นี้ต้องบอกเลยนะครับแค่โดนสัมผัสเฉยๆนะครับพี่แทบจะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับเห็นไหมครับองค์นี้ผมเอา 8,500 บาทครับพี่เก่าครับพี่องค์นี้ผมบอกเลยนะครับบอกเลยว่าเก่านะครับทองก็เก่าพี่เขาจะลงรักน้ำเกี้ยงนะพี่นะเขาจะลงรักน้ำเกี้ยงหรือรักยางไม้นะพี่ลงไปก่อนแล้วเขาก็จะใช้วิธีการปิดทองทับไปอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้ทองเนี่ยติดกับองค์พระติดกับลักนะครับเห็นไหม เนี่ยพี่ดูดิครับนี่ดูทองเก่าๆนี่พี่ดูทองเก่าๆโบราณโบราณเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่มีเส้นใต้ฐานเห็นไหม เส้นวนใต้ฐานเห็นไหมครับ องค์นี้นะผมเอา 8,500 บาทนะครับพี่ๆเห็นไหมดูนะครับดู ค่อยๆไล่เนื้อนะพี่นะพลิกดูด้านหลังนะครับพี่พลิกดูด้านหลังนี่เลยนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับหลังกระดานนะครับแต่ด้านข้างนะพี่นะผมบอกเลยว่าไม่มีใครถ้าไม่ได้ลงกล้องใกล้ๆอย่างเงี้ยไม่เห็น เห็นไหมครับพี่ๆเขามีรอยปริๆนะเขาจะมีรอยปริๆนะครับตามมุมตามขอบเห็นไหม เนี่ย เขาจะมีรอยปริๆนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่นะพี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเขาจะมีรอยปริๆนะตามขอบตามมุมเนี่ยเขาจะมีรอยปริๆนะครับมองอย่างเงี้ยเราไม่เห็นพี่แต่ถ้าลงกล้องเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับนี่รอยปริๆนี่เห็นไหม เห็นไหมครับนี่รอยปริๆเยอะแยะนะครับนี่แล้วดูความเก่านะพี่นะดูความเก่าด้านหลังพี่จ๋าเห็นไหมโอ้โหนี่เม็ดมวลสารเม็ดนี้นะเบลอเลยนะพี่ เห็นไหมครับนี่ องค์นี้ผมเอา 8,500 บาทครับพี่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับพี่ๆโหยพี่จ๋าองค์นี้นะผมบอกเลยว่าพระสวยจริงๆนะครับสวยคมชัดลึกแล้วก็มีลงรักปิดทองเก่าด้วยพี่ นี่เอา โอ้โหสงสัยผมหลุดแน่วันเนี้ยผมหลุดแน่เลยวันนี้ครับพี่แต่ก็ไม่เป็นไรนะพี่นะ เอามาแบ่งปันอยู่แล้วนะพี่หลุดก็ช่างมันพี่หลุดก็ช่างมันนะผมว่าสำหรับผมแล้วนะผมจะขายหลุดขายแบบ ยังไงก็ แล้วแต่พี่เพราะว่า ตั้งใจจะมาแบ่งปันพี่ๆแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม ดูความเก่าดิพี่ดูทองเก่านะครับเนี่ยเห็นไหม ดูพิมพ์นะครับอย่างที่ผมบอกเห็นไหม เขาจะมีเส้นสังกติ ฝั่งซอกแรกฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำเห็นไหมพี่ใบหน้ากลมเป็นผลมะตูมนะครับเกศ มีลักษณะเอียงมาขวามือเราซ้ายมือองค์พระพี่เห็นไหม นะครับนี่ฐานชั้นที่1ชั้นที่2แล้วตรงนี้นะพี่นะเขาก็เป็นร่องเห็นไหมพี่ร่องเนี่ยเขาไม่ได้เป็นลักษณะที่แบบร่องตรงนะพี่นะร่องตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะเห็นไหมโค้งเฉีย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 งลงข้างล่างเห็นไหม นะครับ โอ้โหองค์นี้สวยมากพี่สวยจริงนะผมสงสัยผมหลุดแล้ววันนี้นะครับหลุดจริงๆนะครับแล้วดูด้านข้างพี่เห็นไหมด้านข้าง ตัดเรียบร้อยไหมพี่ด้านข้างตัดเรียบร้อยนะ ด้านข้างตัดเรียบร้อยนะครับวรครั้งเนี่ยด้านข้างตัดเรียบร้อยนะครับเห็นไหมยังมีลักษณะแบบเป็นแนวเฉียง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 รอยตัดนะพี่นะรอยตอกตัดนะเห็นไหม แถวเนี้ยยังมีลักษณะคล้ายๆรอยตอกตัดนะพี่นะ เห็นไหมครับนี่พี่เห็นไหม เนี่ยครับโอ้โหองค์นี้นะผมเอา 8,500 บาทพี่เก่าจริงพี่เนี่ยอ่ะองค์เหมือนกันเลยพี่ พิมพ์นะครับพิมพ์ไม่ใช่องค์นะครับพิมพ์เหมือนกันกับองค์เสียดมเลยเห็นไหมนี่ เห็นไหมเขาเรียกเสียองค์เขาเรียกองค์เสียดมเห็นไหม เห็นไหม นี่พิมพ์ทรงคล้ายๆกันเลยพี่เห็นไหมพิมพ์ทรงคล้ายๆกันเลยครับฝั่งนี้ เนี่ยครับเห็นไหม พิมพ์ทรงคล้ายๆกันเลยนะพี่นะเห็นไหมพิมพ์ทรงคล้ายๆกันเนี่ย ฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำเห็นไหมซุ้มเห็นไหม นะครับ เห็นไหมครับนี่ฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำเห็นไหม แล้วเขามีเส้นสังกติตรงนี้ด้วยนะเขามีเส้นสังกติโค้งลงมาตรงนี้ด้วยนะ องค์นี้นะครับนี่เขามีเส้นสังกติโค้งลงมาตรงนี้ด้วย เห็นไหมครับนี่เห็นไหมองค์นี้ผมเอา 8,500 บาทนะครับพี่ 8,500 บาทครับผมถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชอบถูกใจก็ กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ